ก็ขอสวัสดีคนดูทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MUMMY CHANNEL อีกแล้วเนาะ วันนี้ MUMMY CHANNEL ก็จะมาเล่นเกมโจรสลัดชายกัปตันชายเนาะ เกมนี้ก็จัดว่าอยู่ในค่ายของ พี จี เนาะ ส่วนมากก็ พี จี นะคะทุกคนเนาะ เขาแบบเล่นง่ายเข้าหน้าลายสวย <laughs> จัดเบ็ดที่ ห้าร้อย บาทนะคะเนาะ สำหรับโจรสลัดชายเล่นทีไรไม่เคยได้สักทีเนี่ย โจรสลัดชาย โจรสลัดหญิงเนี่ย มาดูทุนที่ ห้าร้อย วันนี้ ชึบ อุ๊ย จัดมา คูณสองต่อไม่เอ่ย โอ้โห แตกมันมันน้อย เออ คูณสอง คูณ คูณสาม โอ้โห ขอเปิดเทอร์โบที่ สามสิบ ครั้งก็แล้วกันนะคะทุกคน เทอร์โบจะเข้าหรือเปล่า ชึบ โอ้โห สวย ได้แค่คูณหนึ่งคูณสองนะคะทุกคน ยังไม่คูณถึงไหนเลย เออ จัดมา คูณสองหรือเปล่า อ่ะ คูณหนึ่ง โอ้โห คูณทีละหนึ่งอ่ะ เมื่อไหร่จะรวย มัฟหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย โอ้ย อะไรกันเนี่ย พอจะเข้านี่หมุนเร็วจริง ชึบ โอ้โห มาแล้วดอกนี้ อุ้ย คูณสามสวยๆ โอ้ นึกว่าจะคูณห้าสละ โอ้ จะรอดไหมเนี่ย โจรสลัดดอกไหนเนี่ย ดอกไหนถึงจะสวย อ๋อ แอดลืมบอกเวลาไปนะคะ สำหรับโจรสลัดก็แอดก็เล่นเป็นเวลา ขอดูแป๊บนึง อ่ะ เล่นเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะทุกคน โอ้โห ก็ยังไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด ดีเนาะ ก็ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเก้า เดี๋ยวก็แป๊บหนึ่งก็ ยี่สิบเอ็ด แล้วล่ะ <laughs> ใกล้เวลาใกล้เคียงกันเนาะ จัดเวลาสามทุ่มเลยก็แล้วกัน โอ้โห เออ จัดไป โอ้ย เคอีกดอกเดียวอะ ชึบ สำหรับโจรสลัดชายก็ scatter สามตัวเนาะ scatter ที่เป็นนกรูปนกอะ จะมีสิทธิ์เข้าหรือเปล่าเนาะ free spin ฟรีเกม หน้าลายก็ อุ้ย ดอกนี้สวย หน้าลายก็ยังเข้ายากอยู่ แล้วจะเข้าฟรีเกมได้ไหมเนี่ย เคมา โอ้โห ว่าจะเคแตกซะละ จัดไปเร็วๆ เออ เปิดเทอร์โบเร็วๆ เทอร์โบเข้าหรือเปล่า เทอร์โบมาหรือเปล่า เทอร์โบ โอ้โห หรือว่าจะเป็นเทอร์โบเงียบซะละ อุ้ย ดอกนี้สวย โอ้โห เรียงหน้าอย่างสวยเลย ชึบ เออ สวย เออ คูณสามมาอีก จัดไป คูณห้าต่ออีก เออ มาจริงๆด้วยคูณห้า โอ้โห เชียร์แล้วได้ใจหรือเปล่าเนี่ย เออ มาอีก โอ้ย โอ้ย ดอกนี้สวยจัด โอ้โห แตกเกือบเกลี้ยง โอ้ย แตกสวย หกสิบ มาดิ มาดิ โอ้โห น่าจะฟรีเกมให้ดูสักทีน้อย เทอร์โบน่าจะเข้า <laughs> อุ้ย ดอกนี้ โอ้ย ล่าล่าสุดเหลือ เก้าสิบสาม ก็ อุ้ย ฟรีเกมลงทุกคน เมื่อกี้เหลือ เก้าสิบสาม บาทแล้วนะ ก็แตกดอกเมื่อกี้มาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เลยกันเลยทีเดียวเนาะ ก็เข้าฟรีเกมด้วยนะคะทุกคน ชึบ ดูฟรีเกมกันว่าหน้าลายจะเข้า อุ้ย ดอกนี้สวย คูณสามดอกนี้จัดไปคูณหกคูณเก้ามาหรือเปล่า สามร้อยหกสิบ โอ้ย คูณสิบห้ายังมา เออ มาอีก ไหลอีก จัดไป สองร้อยสี่ โอ้ย free spin สวยยังไม่หยุดเลย คูณสิบห้า โอ้โห ดอกนี้เป็นรางวัลก้อนโตไปเลยนะคะทุกคนก็จัดก้อนโตที่เท่าไหร่ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า โอ้โห แตกสวย อืม ก็เหลือหมุนฟรีอยู่นะคะทุกคนยังไม่หมดเนาะ น่าจะได้จบที่ free spin ดอกนี้แหละ เที่ยวนี้แหละ ชึบ อ่ะ จัดไป เงินรางวัลรวมที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง บาทเนาะ ก็มาที่ หนึ่งพัน กว่าบาทแล้วก็ยังไม่หยุดเนาะ ก็ขอไปต่ออีกหน่อยนะคะทุกคน ก็ได้แค่ทุนกลับมาหรือเปล่าเนาะ ชึบ ฟรีเกมก็แตกดอกเดียวละมั้งเนาะ ได้เยอะๆ โอ้โห ถ้าไม่ได้ดอกนั้นก็คือ ไม่ได้ตังค์เลยอะ ฟรีเกมของมัน ก็นับว่าเป็นเกมเกลืออีกเกมหนึ่งกันเลยทีเดียว สำหรับโจรสลัดเล่นไม่เคยแตกเลยนะคะทุกคน หน้าลายของมันเหมือนจะเข้าง่ายง่าย เอาที่จริงอะ อุ้ย มาอีกแล้ว scatter โอ้โห scatter เข้าอีกแล้วทุกคน โอ้ยบทจะเข้าก็รัวๆ สามหกเก้าสิบห้า ไปจะเอาฟรีในฟรีหรือเปล่า ฟรีในฟรี โอ้ย จะเลยไปไหนเนี่ย คิดว่าจะเพิ่มอีกแปดหมุนฟรีสักหน่อย ชึบ เออ จัดไปจะแตกหรือเปล่า เออ มาอีก สวย มับ เออ คูณสิบห้ายั่วๆ จัดไปอีก มาอีก เรื่อยๆ โอ้โห ก่อนโตจ้าดอกนี้ หกร้อยยี่สิบแปดเมกะเนาะ ชึบ ดอกนี้จัดมาอีก โอ้โห ว่าจะแตกซ้อนสักหน่อย เออ ดอกนี้สามสิบหก คูณหกมาไหม ไม่มา อุ้ย ดอกนี้สวยเก้าสิบ โอ้โห แตกทีละหน้าลายไม่ต่อเลยนะ ชึบ โอ้โห จบที่แปดร้อยแปดสิบสามบาทนะคะ เป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปั่นยอดไลค์ยอดวิวให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เนาะ เพื่อให้ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี นะจ้า